ต่อกันเลยครับที่คู่เอกนำรายการมาแล้วครับ พันธุ์พยัคฆ์ จิตรเมืองนนท์พบเอกมงคลไก่ย่างห้าดาวยิมครับ เอกพันธุ์พยัคฆ์มวยซ้ายส่วนเอกมงคลฝีมือ ซ้ายเหมือนกันครับวงในก็ได้ ได้เปรียบรูปร่างเล็กน้อยครับกรรมการชุมพลนิตยศ เป็นผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ ดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ครับเจ้าของสีเสื้อ ขึ้นถอดมงคลให้ครับเอกมงคล ลูกศิษย์ของบางจูปอสมาน เอกมงคลอ้าวลูกนี้ล้มลงไป สถานการณ์2ยกครับเสมอทางด้าน เอกมงคล จังหวะในเขาดีครับเอกมงคลครับ ต้องดูว่าพันพยัคฆ์จะสู้ในไหมวันนี้ โอ้โหพันพยัคฆ์มาตีสู้ครับยกที่3เลยเปิดพันพยัคฆ์ได้เปรียบ 11-8 นะครับ เข้าล็อกอีกแล้วครับเอกมงคลตี พันพยัคฆ์มีเด้งสู้ ใช้ลูกขวางหน้าครับ นี่ครับตั้งกำแพงไว้ครับโอ้โหเสียบซ้าย 6-7 ไฟไม่แพ้ใครครับพันพยัคฆ์ ปีนี้ยังไม่แพ้ใครเลยครับ เสมอคนเดียวครับเสมอแสนเก่งหนุ่ยกาแฟโบราณ3ฟอร์มหลังนี่ชนะคะแนนเรืองศักดิ์สิทธิวัฒน์ชนะน็อกตระกูลเพชรสอสมัยยกแรกแล้วก็ชนะคะแนนจอมโหดซากามิ ส่วนเอกมงคลนะครับชนะคะแนนโชคนำชัยสิทธิ์จากกุ้งชนะคะแนนวันชนะอบุญช่วยและก็ล่าสุดชนะคะแนนบางพีน้อย96ปีนังครับ ไฟล่าสุดที่เอกมงคลแพ้ก็แพ้คะแนนฝนหลวงสิทธิ์บุญมีครับ ที่ลุมพินี โอ้โหพยัคฆ์วันนี้มาตีสู้ ยกที่3ครับเสียบเข้าไปลูกนี้จะเทโอ้ยมงคลจะพาทัวร์โดนล็อกไว้ครับ แยกออกมาครับสู้กันต่อ พยัคฆ์ไม่ปะทะครับทีมนำไป โอ้โหเสียบเข่าซ้าย เอกมงคลเด้งตี พยัคฆ์กดแล้วเสียบ กดแล้วเสียบซ้ายอีกที เอกมงคลไม่สนใจครับเด้งตีต่อ โอ้โหแต่โดนเข่าซ้ายพยัคฆ์แต่ละดอกไม่สนใจอีกแล้วเด้งตีขึ้นไปตั้งกำแพงไว้หมดยกที่3โอ้โหอาวุธนี่ทันกันทีเดียวครับ ผ่านไป3ยกพันพยัคฆ์ได้เปรียบอยู่10-9 ดูครับบังจูต้องเทหนักเลยครับ ยก4ครับสู้กันต่อ พันพยัคฆ์ได้เปรียบ19ยังสูสี ดูครับวางแข้งซ้ายลูกถนัดนักครับ พันพยัคฆ์ เอกมงคลเดินหน้าหาแล้วดูโดนซ้ายยังบังเอาไว้ครับ ขยับจะออกโดนถีบ เอกมงคลเดินหา เตะซ้ายครับแล้วล็อกแล้วครับของชอบเอกมงคล ตีออกขวา ยังไง ยัดเข้าไปอีกทีหนึ่ง มีลูกขยันครับเอกมงคล เด็กคนนี้ไม่มียอมใครง่ายๆครับ ปลายๆนี่น่าเชียร์ โอ้โหตีซ้ายเข้าไป พยายามจะตั้งกำแพงไว้ พันพยัคฆ์ก็มีตีสู้ครับแต่ดูเอกมงคลครับโอ้โหระบบการป้องกันตัวแกดี เอกมงคลเดินหน้าคาลูกเดียวแล้วตอนนี้ตีเข่าขวา พันพยัคฆ์ใช้ลูกขวางหน้าครับ แต่เอกมงคลนี่ล็อกบน แล้วตี แยกออกมากรรมการชุมพลแยกครับ เอกมงคลโอ้โหโดนเข่าซ้ายแต่ดูครับชวนทะเลาะตลอด เข้าไปตั้งกำแพง โอ้โห หัวแข้งขวาเต็มเต็มครับดอกนี้เสียบซ้ายอีกที ดูครับเอกมงคลนี่เป็นมวยสไตล์ที่เหนียวหนึบเลยครับ เอาแล้วล้มลงไปเอาแล้วครับ เสียเหลี่ยมซะแล้วครับพันพยัคฆ์ ไม่แน่ไม่นอนครับ ปีนี้ไม่แพ้ใครครับแต่วันนี้กระดูกชิ้นโต เอกออกมาสู้กันต่อพันพยัคฆ์ถอย เอกมงคลยกขาตั้งเข้าไปเลย ตีเข่าซ้าย เอกมงคลล็อกคอตีขวาตีขวา ตีซ้ายอีกทีสองสามดอกแล้วก็เท โอ้โห ล้มลงไปด้วยกันครับ ถ่ายออกไปนอกเวทีเลยครับ ไอ้น้องข้ามมาไวๆ แม่หลุดออกไปทั้งคู่ครับ เดินต่อครับเอกมงคล โอ้ยกนี้สู้ได้ดีเลยครับ เหนื่อยหน่อยพยัคฆ์เตะซ้ายยังโดนบัง โอ้โหลูกนี้ถีบปลิวเลย หมดยกที่สี่ โอ้โหสถานการณ์คู่นี้สูสีมากครับตอนนี้เสมอพันพยัคฆ์ครับ ชิงดำแน่นอนครับคู่นี้ แต่ก่อนอื่นไปสรุปผลการแข่งขันกันก่อนครับศึกวันกิ่งทอง คุณเดชเพชรจินดานะครับแพ้คะแนนเด่นเหนือสิทธิ์บ้านดอนน้ำเพชรเอ็กซิดิคอนยิม ก็ชนะคะแนนสมิงเดชเดชไฟฟ้า คมเกียรติทอมโนธรรมรักษาครับแพ้คะแนนนินสยามชอโคยุฮะอิซูซุสองคมสิทธิ์เจริญทรัพย์ชนะคะแนนพรมงคลเคทียิมครับซุปเปอร์เล็กวอลสังประภัยชนะคะแนนทองปุ๋ยดีนายดีฉมวกทองสอนยุพินดาชนะคะแนนยอดขุนพลมรัตนบัณฑิตครับยกท้ายยกชิงดำครับคู่นี้มาชมกันต่อเลย แยกออกมาครับกรรมการชุมพล เอกมงคลยังเดินหน้าต่อเนื่อง โอ้โหตีเข่าขวา ตีซ้ายทีครับพันพยัคฆ์ ยกชิงดำครับใครจะแน่กว่ากัน เดินหาครับเอกมงคลจับบนตีเข่าขวา พันพยัคฆ์นี่มีลูกขวางหน้าอยู่แยกออกมา นี่ครับถอยตั้งรับเลยครับ เอกมงคลว่าไงมั่นใจทั้งคู่ว้าว ออกมาเต้นแล้วครับหมดยกสุดท้าย จะออกไหนครับนะครับเสี่ยอ้วนเมืองนนท์ครับ กรรมการชุมพลรวบรวมคะแนน ช่วยพันพยัคฆ์ จิตรเมืองนนท์ครับ ชนะคะแนนเอกมงคลไก่ย่างห้าดาวไปแบบสุดมันเลยครับคะแนน 49-48 ทั้ง 3 เสียงครับเอาครับวันนี้เวลาหมดครับผม